อันนี้ไม่ใช่ประติมากรรมไม่ใช่ภาพวาด แต่นี่เป็นผ้าไหมครับ มาอยู่กับน้องนัทสวัสดีน้องนัทครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ้าวอันนี้น้องนัทก็จะ เป็นคนที่ขายผ้าไหม ผมก็เลยเห็นที่แรกผมโอ้อันนี้มันของแท้หรือของจริงหรือภาพวาดนะครับ น้องบอกว่านี่เป็น
อ่าผืนนี้เป็นงานผ้าไหมทั้งผืนครับเป็น
ผ้าไหมทั้งผืน
ครับผมเป็นไหมบ้านไหมแท้ครับ
ไหมบ้านไหมแท้ด้วยโอ
ใช่ครับ ใช่ครับคือ้คือมีการทออยู่ในหมู่บ้านของผมเองนะครับเป็นเป็นลายองค์พญาครุฑนะครับเป็นลายองค์พญาครุฑแบบนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับเรานำไปเขียนทอง
อ่าครับผม สุดยอดมาก เขียนทองอ่าเข้ามาดูใกล้ๆครับมาดูมาดูเนี่ย
นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ
อันนี้เป็นผ้าไหมเขียนทองเขียนทองนี่คือยังไงครับ
เขียนทองนะครับก็คือปกติเนาะถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีมีตัวอย่างให้ดูที่เป็นเป็นผ้าผ้าที่ยังไม่ได้เขียน
ผ้าที่ยังไม่ได้เขียน
ที่ยังไม่ได้เขียนแต่ถ้าเรานำมาเขียนทองนี่ภาพจะมีความที่จะชัดขึ้นเด่นขึ้นนะครับก็จะเป็นแบบลักษณะนี้เลยครับก็จะสวยนะครับสวยมาก
อื ม เป็นผ้าไหมเขียนทอง
เขียนทองแต่มีหลายคนสับสนนะครับว่าองค์พญาครุฑนี่เรานำมาสวมใส่จะเหมาะสมไหม
อืม อ่าฮะ
คิดว่าเป็นผ้าถุง
อ่าฮะอืมอืม
นะครับแต่ผืนนี้จะเหมาะกับการลงกรอบ
อืมครับผม
กรอบเงินกรอบทองนะครับในการที่จะเอาไปติด
เอาไว้ตกแต่งบ้านใช่ไหมอย่างเช่นขึ้นบ้านใหม่เป็นของที่ระลึกของฝาก
ใช่ครับ
อ่าทีนี้เรามาดูด้านหลังน้องนัทนี่นี่นี่อันนี้พาแฟนผม
ครับครับ
มาดูของแท้ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นี่ครับ
นี่ครับ ครับ
นี่ครับ อันนี้คือด้านหลัง
ใช่ใช่ครับ
ด้านหลังก่อนที่จะมีการเขียนทองใช่ไหมครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้
เขียนใช่ครับก็จะมีการเขียนทอง
เนี่ย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้
นะครับ
ด้านหน้า
แต่ ครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าผืนผืนจริงที่ยังไม่เขียนทองภาพจะชัดกว่านี้ครับแต่นี่คือด้านหลังเนาะถ้าเป็นถ้าเป็นผืนจริงด้านหน้าก็คือมันจะมีการทอยกดอก
อืม
นี่ครับภาพก็จะชัด
อ๋อ อ่าเข้ามาดูใกล้ๆครับเข้ามาดูใกล้ๆนี่นี่นี่
นะครับ
อันนี้เป็นการทอยกดอกใช่ไหม
ใช่ครับทอยกดอกครับภาพก็จะเป็นนูนขึ้นประมาณนี้ครับลายยกนูนขึ้นประมาณนี้นี่คือยกดอก
อืม เป็นแบบนี้ อืม ครับผม ครับ
นะครับยกดอกลายลูกแก้ว
มี มีที่เดียวในสุรินทร์ไหมหรือยังไง หรือว่าที่อื่นเขามีไหม
อ่าก็ถ้าถ้าถามว่าการการเขียนทองเนาะถ้าเป็นในสุรินทร์นะนะครับจะมีที่บ้านเพชรจังหวาครับ
ครับผม
บ้านเพชรจังหวาที่มีการเขียนทองอยู่ตอนนี้นะครับ
อืม อันนี้คือไม่แนะนำให้เอาไปตัดใส่ที่เป็นแบบแต่งกาย แต่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประดับมากกว่าเนาะ
กับองค์พญาครุฑ
อืม จะเป็นแบบนี้นี่ครับ
ลายใหญ่
โอเคเลยผืนนี้ราคาจะอยู่ที่สี่เก้าเก้าเก้า
ครับ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นงานฝีมืองานประณีตของชาวสุรินทร์เรานะครับ แล้วก็เป็นผ้าไหมแท้ อย่างที่บอกว่าต้องต้องใช้ในเรื่องของศิลปะ แล้วก็แบบใช้ในเรื่องของฝีมือนะครับ ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของสุรินทร์เรา ไม่ได้มีแค่ลายเดียวนะ ขอดูขอดูอีกลายหนึ่งพญานาค พญานาค นี่นี่นี่ขอดูลายนี้
พญานาค อ๋อและ
อ่า
ครับ
พญานาค พญานาคนี่ครับ
พญานาค
นี่พญานาค
เจ้า
นะครับ
พญานาค
เวลาที่เราขึ้นบ้านใหม่นะครับ เวลาที่เราขึ้นบ้านใหม่ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแบบอยากจะได้ของฝากเอาไว้ให้กับเป็นเจ้าของเจ้าของบ้านที่เขาแบบว่าเป็นเครื่องประดับอะไรต่างๆนะครับ ผ้าไหมเป็นเอกลักษณ์ของของชาวสุรินทร์อยู่แล้ว แล้วก็มันก็จะมีภาพในเรื่องของการเขียนทองขึ้นมา อันนี้คือแนะนำให้เอาไปอัดกรอบไว้นะครับ แล้วก็ติดข้างฝาผนังเป็นประติมากรรมนะครับ นี่เป็นแบบนี้
สวยมากครับ
นะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับ
เด่นมาก
ทีแรกผมเห็นผมนึกว่าเฮ้ยอันนี้เป็นภาพวาดไหม มันก็นี่ครับก็ตามที่เห็นนะครับนี่ราคาเท่ากันไหมครับสี่เก้าเก้าเก้าเหมือนกัน
ครับผมราคาเท่ากันครับ
อืม
คือคืออ่าตัวนี้นะครับจะเป็นทอทอเป็นลายองค์พญานาคเลยครับ
โอ
ทอเป็น้ลายองค์พญานาคทั้งผืนเลยครับคือจะสวยมาก
ทอเป็นลายองค์พญานาคทีนี้ขออนุขออนุญาตดูด้านหลังอันน้องนัทเรากลับด้าน
ครับ
นี่เรากลับด้านนี่นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับนี่
ครับ
ด้านหลังของเขาน่าจะเป็นแบบนี้แต่ก็จะมีการแต่ว่าด้านหลังของเขามันอาจจะไม่ได้เหมือนกับด้านหน้านะด้านหน้าค่อนข้างจะชัดเจนกว่านะ อืมถ้าจากนั้นเขาเขาถึงจะมาเขียนทองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขาเขาใช้อะไรในการเขียนครับ
ก็ผืนผืนนี้นะครับในการเขียนทองนะครับเขาก็จะหยอดหยอดเป็นเหมือนเกล็ดนะครับเป็นกาวเนาะ ติดนะครับหยอดทองเหมือนหยอดหยอดทองนะครับติดเป็นกาวติดทองนี่ครับนี่คือผืนที่ยังไม่ได้ทองนะครับ
อืมครับผมอืมครับ อ๋อ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เขียนทอง
อ่าแม่นงถือไว้ก่อนครับ
ผมให้ดู
จับไว้ก่อนระวังหลุดนะครับ
นี่ครับนี่ครับประมาณนี้
อ๋อ เขาเป็นเขาทอขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมมัดลายมัดอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าลองดูครับด้านล่างนี่ข้างบนกับด้านล่างแตกต่างกันนะครับนี่พอเราเขียนทองขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็จะชัดเจนขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ มีหลายแบบหลายราคาเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นนะครับตอนนี้ก็จะมีตั้งแต่สามพัน สามห้าศูนย์ศูนย์
ประมาณ สามพันห้าร้อย ขึ้นไปแต่ก็จะเป็นอย่างที่บอกว่าแค่ลายนี่ผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะยุ่งยากแล้วยิ่งถ้าเกิดว่ามาเขียนธงเขียนทองอะไรมันจะทำให้มูลค่าของของผ้าไหมเพิ่มขึ้นของมาโดยจริงๆเนี่ยผมไม่ได้คิดว่ามันจะราคาหลักพันนะจริงๆนะคิดว่าน่าจะเป็นหลักหมื่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจในเรื่องของการที่จะไปเป็นของฝากน้องน้องนัท
ครับผม
ครับมีตลอดไหมครับหรือยังไงฮะต้อง
มีตลอดครับ
ต้องสั่งไหมครับอย่างเช่นอย่างเช่นต้องการหลายๆผืนต้องสั่งเพิ่มอะไรยังไงไหม
อ่าถ้าถ้าอยากได้หลายผืนก็สั่งจองไว้ได้ครับก็จะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์
อืม อ๋อ
หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นครับก็จะได้
อืม เนี่ยเนี่ยครับเต็มเลยครับด้านหลังนี่เรามาดูด้านหลังลายพญานงพญานาคแล้วก็
นี่ครับ อันนี้มังกร
ลายต่างๆเยอะแยะมากมายปีมังกรคือแล้วแต่เราจะสั่งอ่ะคือถ้าเกิดว่าอยากจะได้ลายนั่นลายนี่เพิ่มขึ้นเข้ามา
ปีมังกร
ตามปีอะไรต่างๆก็สามารถสั่งได้นะครับโอเคพิกัดเราอยู่ที่ไหนครับน้องนัท
อ่าอยู่ที่บ้านหลักครับตำบลสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
อยู่ที่บ้านหลัก
ครับก็คือจะอยู่จะอยู่ติดเส้นถนนสองสี่ครับโชคชัยเดชอุดมนะครับขาเข้าอำเภอสังขะนะครับช่วงสงกรานต์นะครับก็ฝากเชิญชวนทุกท่านนะครับผ่านมาทางพื้นที่ของอำเภอสังขะนะครับ หมู่บ้านจะอยู่ติดเส้นสองสี่เลยนะครับโชคชัยเดชอุดมครับแวะเข้ามาชมได้ครับ
อืม พิกัดโรงเรียนบ้านหลักเลยครับพิมพ์ลงไปเลยแล้วก็เข้ามาครับอันนี้วันนี้ผมสั่งไว้สองผืนได้มาแล้วนะครับอย่างน้อยๆก็
ครับโรงเรียนบ้านหลัก มีผืนยาว
อ่าไม่มันมีผืนยาวด้วยใช่ไหมครับอันนี้เป็นผืนสั้นอ่าผืนยาว
ผืนยาว
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ครับ นี่คือที่ยังไม่ได้เขียนทองนะครับ
นี่ อ๋อนี่เราเรายังไม่ได้เขียนเนาะอันนี้เป็นพญาครุฑ
ต้อง เนี่ยต้องดูลายจะนูนครับฝั่งฝั่งที่โชว์
อืม อืมเราเรามาดูกันนะนะนะ
นี่ครับผืนยาว
นี่ครับโอ้โหสุดยอดมาก
นี่ครับ
นี่ครับเป็นแบบนี้ครับ
งานฝีมือครับผ้าไหมสุรินทร์ครับ สวยมาก
สุดยอดครับต้องเข้ามาดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆเลยครับน้องผู้ นี่ครับสุดยอดมากนี่ครับอย่างที่บอกว่าแค่ลายเนี่ยมันก็รู้สึกว่าแบบ ความยากง่ายนี่มันมันไม่น่าจะอยู่หลักพันนะนะครับน่าจะเป็นหลักหมื่นด้วยซ้ำไปนะครับประมาณนี้ยิ่งถ้าเกิดได้ไปเขียนทองขึ้นมายิ่งเอาแบบประติมากรรมใส่ลงไปอีกเป็นโอ้โหอาร์ตมากนะครับโอเคครับผมถ้าสนใจรายละเอียดผมจะลงไว้ด้านล่างคลิปนะครับข้อมูลการติดต่อน้องนัทนะครับ
ครับอีก
โอเคครับผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะอ๋อมีมีอีกมีอีกยังไม่จบยังไม่จบ
อีก นี่ครับ อีกอีกหนึ่งครับ พญาครุฑมีสองแบบนะครับนี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับ ครุฑ นะครับมีสองแบบ สวยมาก
อือหือ
นะครับ
สุดยอดมากสุดยอดมาก โอเคครับผม